สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผม The ARTER นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวนะครับเสื้อวิ่งจากแบรนด์ไทยนะครับผมแบรนด์ไทยแบรนด์นี้หลายๆคนที่เป็นนักวิ่งจะรู้จักอย่างดีนั้นก็คือ Ari Gear นะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ของทางร้านอาลีเองนะครับผมสำหรับร้านอาลีนะครับก็เป็นร้านที่ขายอุปกรณ์สำหรับนักวิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้า หมวกเสื้ออุปกรณ์การวิ่งหรือ gadget สำหรับนักวิ่งต่างๆมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของ Ari Gear เองหรือของผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ตามท้องตลาดนักวิ่งเองซึ่งหลายๆคนก็เคยไปใช้บริการอย่างแน่นอนซึ่งตอนนี้นะครับทางอาลีเองก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ขึ้นมานะครับผมเป็นเสื้อวิ่งแบบ Secret หรือเป็น Running Tank นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ ทางอาลีได้ออกมามีชื่อว่า Ari Kenya Ultralight Running Tank นะครับผมสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณน้องปูเป้ได้สั่งเสื้อตัวนี้มาให้นะครับขอขอบคุณน้องมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมก็ดูจากสีแล้วนะครับก็จะรู้เลยว่าสำหรับเสื้อตัวนี้ทางอาลีได้ inspiration มาจากธงของประเทศเคนยานะครับผมซึ่งเคนยาเองนะครับก็เป็นประเทศที่มีนักวิ่งที่แข็งแกร่งหลายหลายคนมากนะครับผมอย่างมหาเทพที่เป็นเจ้าของสถิติ World Record ในระยะมาราธอนอย่างอีลิท คิปโชเก้ผู้ที่วิ่งในระยะมาราธอนนะครับผมข้ามขีดจำกัดของมนุษย์นะครับผมในโปรเจกต์ของ Ineos ที่วิ่งในเวลา 1 ชั่วโมง 59 นาทีโอ้โห เป็นมนุษย์คนแรกนะครับที่วิ่งมาราธอน sub 2ได้นะครับการแข่งก็ถูก World Record ไว้เหมือนกันนะครับอยู่ที่งานเบอร์ลินมาราธอนเมื่อปี 2565 ปีที่แล้วนั่นเองนะครับผมอยู่ที่ 2 ชั่วโมง 1 นาทีกับอีก 30 กว่าวิประมาณนี้ผมจำเวลาไม่ได้เดี๋ยวจะขึ้นเอาข้างล่างนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับทางอาลีบอกว่า เขาผลิตโดยเทคนิค bonding นะครับก็คือการเย็บแบบไร้ตะเข็บ นะครับการเย็บแบบไร้ตะเข็บพูดง่ายๆก็คือการเข้ากาวเทคโนโลยีของแบรนด์ดังต่างๆที่ใช้สำหรับเสื้อวิ่งนะครับนี้เลยนะครับเนี่ย ผมพูดตรงๆว่าผมให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ ตัว Nike Aeroswift ADV มากเลยนะครับผมคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับผม แล้วก็เขาบอกว่ามีเทคนิค laser cut ด้วยนะครับผมก็ ช่วยในการลดน้ำหนักเวลาสวมใส่ทำให้ใส่สบายแล้วก็ระบายอากาศได้ดีนะครับ นี่ laser cut ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรูระบายอากาศเขาด้วยนะครับผม laser cut นะครับ มันจะอยู่ 2 จุดนะครับ จุดแรกจะเป็นบริเวณตรงหน้าอก แล้วก็สีข้างนะครับผมสำหรับเนื้อผ้าเป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ 86% แล้วก็ผสมกับสเปนเด็กอีก 14% นะครับผม เนื้อผ้าก็จะมีความมันวาว ความเป็นโพลีเอสเตอร์คือจะให้สีสันที่สวยงาม แล้วก็สเปนเด็กเนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงด้วยนะครับ ก็เป็นผสมประมาณนั้นตามที่ข้อมูลเขาเขียนไว้เลยนะครับผม ขออนุญาตดูโพยนะครับ ด้านหน้าก็มี สัญลักษณ์ของอารินะครับ จะเป็นสกรีนไปกับเสื้อเลยนะครับ ไม่ใช่เฟกนะครับผม ด้านหลังตรงบริเวณท้ายทอยนะครับ ก็จะเขียนว่า Fill your run นะครับ ให้มันเติมเต็มสำหรับการวิ่งของคุณ เดี๋ยวเราพลิกดูด้านในนะครับ ตรงบริเวณท้ายทอยนะครับผม ที่ตรงข้ามกับ คำว่า Fill your run ก็จะเป็นแท็กของเขานะครับ Ari Gear แล้วบอกไซส์ แล้วก็บอก การผลิตว่าผลิตที่ไหนนะครับ ก็จะเป็น Made in Thailand นะครับผม นี่นะครับ ตรงบริเวณด้านข้างสีข้างก็จะไม่มีรอยเย็บตะเข็บอะไรเลยนะครับผม จะมีเย็บตะเข็บอยู่แค่ตรง ด้านใต้แค่นั้นเองนะครับผม ด้านใต้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเข้าตะเข็บแบบ มาตรฐานสวยงามนะครับ น้ำหนักเนี่ยความเบาเนี่ยผมให้ว่าความรู้สึกคล้ายๆกับ Nike Aeroswift ADV เลยนะครับ เหมือนกันเลย เหมือนเลย มีความยืดหยุ่นมากกว่า ผมว่าความรู้สึกนะ มันจะมีความแบบ เนื้อผ้าสเปนเด็กมากกว่า คือตัว Nike Aero มันจะเป็นเหมือนผ้าโพลีเอสเตอร์เกือบทั้งหมดอะไรเงี้ย มันจะมีความแบบวาวๆหน่อย แต่ตัวนี้มันจะมีความแบบยุ่นยุ่นยุ่นยืดยืดหน่อย เด้งๆหน่อย ประมาณนั้นอ่ะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะครับว่าพอใส่แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม อ่ะ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใส่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับความรู้สึกแรกหลังจากที่ใส่ก็คือเบาจริงนะครับ เบาสบาย ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์ด้วยนะครับผม ถือว่าแบบเหมือนลักษณะที่เหมือนเราไม่ได้ใส่เสื้อจริงๆนะครับผม มัน ultralight จริงๆ โอ้โห มันสบายมากเลยอะนะครับผม เบาหวิวจริงๆนะครับผม เผลอๆผมว่ามันอาจจะเบากว่าตัว Nike Aero ด้วยซ้ำนะครับผม บริเวณที่เข้ากาวอะไรเงี้ยไม่รู้สึกรำคาญเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับความเบาประมาณเท่านี้นะครับผม นะครับ ดูด้านซ้ายบ้างนะครับ เบาประมาณเท่านี้นะครับผม ผมสูง 165 เซนนะครับผมในไซส์ L ประมาณนี้นะครับผม ดูข้างหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะทำการทดสอบกับการวิ่งนะครับผมก็คือวิ่งในโปรแกรม Interval 400 ผมแล้วก็มี 2 เซตนะครับผมเซตละ 1 กิโลนะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่เสื้อตัวนี้ไปเจอความร้อนแล้ว ไปเจอเหงื่อแล้วนะครับผมว่าจะระบายอากาศได้ดีหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผม นะครับ หลังจากที่ออกวิ่งไปที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับโปรแกรมในวันนี้นะครับ ที่ผมลงไปก็คือคอร์ดยาว 2 คอร์ดนะครับเป็นคอร์ด1กิโลนะครับ วิ่งในความเร็ว 3.50 นะครับ แล้วก็ interval 400 เมตรคูณ 6 นะครับผมวิ่งในความเร็วเฉลี่ยประมาณ 320 จนถึง 350 นะครับผม นะครับ หลังจากที่ ออกไป 2 โปรแกรมแล้วนะครับ นี่ก็คือสภาพเสื้อนะครับ หลังจากที่วิ่งไปนะครับผมก็ มีความที่ อมเหงื่ออยู่เล็กน้อยนะครับผมเลยทำให้มีความเหนียวติดตัวอยู่บ้างนะครับผม แต่ด้วยความเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ที่ผสมกับผ้าสเปนเด็กนะครับ เลยมีความยืดหยุ่นค่อนข้างมากครับผมก็คือเวลาวิ่งไปก็จะมีความ ยืดหยุ่นแล้วก็ลู่ไปตามลมอยู่นะครับผมนี่ครับ ด้านหลังประมาณนี้ นะครับผม ก็มีเหนียวติดตัวบ้างนะครับผมตามโปรแกรมที่ออกไปนะครับเพราะว่ามันเป็นการโปรแกรมที่ออกค่อนข้างหนักนะครับผม โอเคนะครับสำหรับ การออกมาวิ่งแล้วก็ test เสื้อก็ประมาณเท่านี้นะครับ นะครับตอนนี้เสื้อก็เริ่มแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20-30 นาทีนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรนะครับผม นะครับข้อดีนะครับระหว่างที่รอแห้งนะครับก็คือ1นะครับเสื้อจะไม่ค่อยเหนียวติดตัวมากนะครับผมก็จะเป็นสไตล์ทิ้งตัวลงอย่างนี้นะครับผมแล้วก็เวลาที่ระหว่างที่ผมรอแห้งนั้นก็เวลามีลมมีอะไรพัดมาเนี่ยก็ถือว่าระบายอากาศและก็เย็นสบายดีนะครับผมก็ เวลาที่อมเหงื่อไปก็จะมีความ มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะครับผม ดูนะครับ ก็มีน้ำหนักมากขึ้นมันจะออกแนวทิ้งตัวไม่เหมือนกับ ช่วงที่ใส่ตอนแรกๆที่มันจะค่อนข้างเบานะครับ ก็จะมีอาการอมเหงื่ออยู่บ้างนะครับผมตามลักษณะเสื้อวิ่งแล้วก็โปรแกรมที่ออกด้วยนะครับผมเป็นโปรแกรมที่ออกค่อนข้างหนักและเหงื่อค่อนข้างเยอะ ผมเป็นคนที่เหงื่อเยอะมันก็เลยอมเหงื่อนะครับผมถึงแม้ว่าจะใช้เวลาในการที่ระหว่างรอให้มันแห้งตามธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างนาน แต่ว่าก็ถือว่า ก็ไม่ได้ส่งผลทำให้เรารู้สึกเคืองหรือรำคาญใดๆนะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งเสื้อตัวนี้นะครับ ไปที่เว็บไซต์ของ Ari Running นะครับผมหรือเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูที่ Shopee ที่เป็นของ Ari Gear Official ดูนะครับผมถ้ามีจะทิ้งไว้ที่ใต้ description ข้างล่างเลยนะครับผมราคาเสื้อตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,590 บาทนะครับผมซึ่งเป็นราคาที่กลางๆนะครับผมวันนี้นะครับผม The ARTER ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับ Channel The ARTER ของผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ